เสด็จ ที่ไปเรียกกันมา เรียกกันอยู่ในถ้ำ ภูสิงห์เนี่ยไปเรียกกันอยู่ที่ภูสิงห์มา จะได้มาเป็นเม็ดอย่างเงี้ย นะก็เพื่อได้ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ ใครอยากจะบูชาก็มา มาบูชาได้แต่มันไม่เยอะนะมีจำนวนจำกัดนะใครมาบูชาก็สร้างบุญร่วมกันหรือจะคุยกับคุณทีเพชรติดต่อกับคุณทีเพชรก็ได้ นะ ของ มันไม่เยอะมีจำนวนจำกัดนะสร้างเพราะว่ากว่าจะได้ไปเรียกมาแต่ละทีก็ แล้วแต่ท่านจะให้มาเบื้องบนจะให้แบบไหน มันก็สุดแท้แล้วแต่บารมีของเบื้องบนที่ท่านจะ ส่งลงมาให้ก็นี่คือได้ลูกแก้วมา เป็นสีแดงนะเป็นสีแดงมันจะมีสีแดงสีเขียว มี ไม่กี่ลูกนะใครอยากจะร่วมสร้างก็ว่าไป ก็ใครอยากจะสักยันต์สักอะไรก็มาหาปู่ฤาษีขุนเดชนะหรืออาจารย์ขุนเดชอัคคีไพร สำนักก็นี่แหละคืออาสมปฏิบัติธรรม ศรีสุทธิบดีนาคา นะ ตรงกันข้ามกับรีสอร์ทวังน้ำขาวโคกศรีตำบลโคกศรีนี่แหละนะ ก็ไม่มีอะไรก็มีอยู่แค่นี้แหละเพราะว่าอาจารย์ก็ปู่กำลังจะจัดสร้างก็คือเนื้อแร่นี่แหละ กำลังจะจัดสร้างขึ้นมานะ ก็เป็น ไหลดูดซับว่างั้นเถอะนะ ก็เอาไปก็ ลูกศิษย์ลูกหาที่เมืองนอกเขาไปเอาบูชาไปก็ ก็มี ผลสำเร็จหลายหลายหลายรายอยู่นะหลาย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 คนอยู่ ที่เขาได้มาเอาบูชาไป ก็ กำลังจะสร้างองค์ปู่ฤาษี นี่ก็สร้างองค์ปู่เพื่อกราบไหว้บูชา องค์ปู่นะกราบไหว้บูชาก็เป็นเนื้อว่านโดยเฉพาะนะเนื้อว่าน ผสม หางช้างผสมแร่ทองทิพย์ไหลทองทิพย์ผสมทุกอย่าง มวลสารครบหมด แต่ ปู่ไม่ได้สร้างเยอะสร้างส่วนน้อย สูงสุดไม่เกินเก้าสิบเก้าองค์นะองค์ปู่ฤาษีเนี่ย สูงสุดไม่เกินเก้าสิบเก้าองค์ใครอยากจะเอ่อเอาไปไหว้บูชา สร้างเนื้อว่านโดยเฉพาะ ใครอยากจะได้เอาไปกราบไหว้บูชาหรือจะเอาไปไว้ หน้ารถหรือจะเอาไปไว้ที่ร้านหรือจะเอาไปไว้ที่บ้านนะไปกราบไหว้บูชาขอบารมีของท่านติดต่อคุณทีเพชรได้เลยนะ เพราะว่าปู่จะสร้างแค่เก้าสิบเก้าองค์เท่านั้น นะติดต่อคุณทีเพชรได้เลย นะคุณทีเพชร อาจจะเป็นผู้ จำหน่ายให้นะคือให้กราบไหว้บูชาเอาไปบูชา สร้างแค่เก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะไม่ได้สร้างเยอะเพราะว่ามวลสารหายาก นะไม่ได้สร้างมากมายเท่าไหร่ นะ ทางใต้ก็จะฝังเนื้อแร่ทองทิพย์ ฝังเนื้อแร่ทองทิพย์อีกข้างในก็แร่ทองทิพย์ ข้างในองค์เนี่ยก็แร่ทองทิพย์ครบหมดทุกอย่างอยู่ในนี้อยู่ในองค์ปู่เนี่ยใครไปกราบไหว้บูชาก็เชิญได้ก็ ติดต่อคุณตีเพชรได้เลยนะครับติดต่อคุณตีเพชรได้เลยเพราะว่าปู่ก็ไม่ค่อยมีเวลานะจะมอบให้คุณตีเพชรเป็นผู้ดำเนินงานเอง นะ ทุกอย่างก็จะมอบให้คุณตีเพชรไปดำเนินงาน นะก็ติดต่อคุณตีเพชรได้เลยครับนะขอบคุณมากครับ อาจารย์คุณเดชจะคุยอะไรไหม
องค์พระประธานใหญ่ แล้วต่อไปก็จะเป็นปู่ ศิวลีนะพระศิวลี แล้วกำลังสร้างยังไม่เสร็จนะก็คือปู่พิฆเนศแล้วก็แม่กวนอิม นะ นะตรงตรงณบริเวณนี้จะตานเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมหมด นะ สถานที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็ ผู้ดูแลก็คือ ฤาษีขุนเดชอัคคีไฟเป็นผู้ดูแลอยู่ตรงนี้นะสถานที่ตรงนี้เพราะว่าบางทีปู่ก็ไม่ค่อยได้อยู่ปู่ก็ ธุดงค์ไปเรื่อย ธุดงค์ไปต่างประเทศ นะก็จะหาเงินมาสร้างกันนี่แหละ นะมาจัดสร้าง ก็อันนี้ก็คือลูกศิษย์ เขาสร้างถวายแล้วก็ พระราหูสามองค์ลูกศิษย์แห่งต่างประเทศเข้ามาสร้างถวาย นะตรงนี้เขามาสร้างถวาย ก็ จะทำเป็นสถานที่นะนักเรียนนักศึกษาอยากมา มา เสาะแสหาว่าอยากจะมาเที่ยวมาดู การจัดสร้างก็เชิญได้ นะมา มาดู นะที่สร้างองค์ใหญ่อยู่นี่ก็คือปู่ศรีสุโธเสียนเดียว องค์ใหญ่เสียนเดียว เพราะว่าทีแรกว่าจะถ้าสร้างเจ็ดเสียนท่านไม่เอาท่านจะเอาเสียนเดียวก็เลยต้อง สร้างให้ท่าน เป็นเสียนเดียวนะองค์ใหญ่ ให้เป็นองค์พระประธานให้เป็นองค์ประธานใหญ่อยู่นี่ นะตรงนี้จะเป็นองค์ประธานใหญ่ ตรงณบริเวณสถานที่ตรงนี้จะเป็น จำลองเป็นวัง วังของปู่ศรีสุโธวังแห่งนาค เพราะว่ากำลังจะเท สถานที่ตรงนี้ก็จะเป็นนาคอีกชุดหนึ่ง นาคชุดหนึ่งแล้วก็บริวาร นะ นำทีมโดยช่างช่างอะไรอ่ะชื่อช่างอะไรนะ
ช่างบุ๋มครับ
อ่าชื่อช่างบุ๋มครับอันนี้คือช่างบุ๋มผู้มาตกแต่งนาคให้แล้วก็มาสร้างนาคให้ครับ อืม เพราะว่า สถานที่แห่งนี้ก็ไม่ไม่ใหญ่หรอกประมาณสี่สี่ไร่กว่าๆ เราจะสร้างไว้หมด นะสร้างไว้ให้ญาติโยมได้มาพักผ่อนพักอาศัย แขกไปไทยมา ครูบาอาจารย์มาธุดงค์มาอยากมาพักผ่อนก็มานะ เพราะว่าเราสร้างไว้เราไม่ได้เอามาเป็นตัวของตัวเอง สร้างไว้เพื่อพระพุทธศาสนา นะสืบต่อกันไป ณสถานที่ตรงนี้อยู่ประมาณสี่ไร่กว่าๆนะ ณบริเวณแห่งนี้แหละ นะ อันนั้นก็นั่นแหละตั้งแต่ สระใหญ่มา ก็ จะสร้างให้หมดสร้างให้เต็ม ใครมีจิตใจศรัทธาจะสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน ก็ ขอเชิญนะเชิญเชิญเชิญ เชิญลูกศิษย์ลูกหาทุกคนไม่ว่าเมืองไทยหรือต่างประเทศก็เชิญได้เลยนะเชิญมาร่วมกันสร้าง สร้างเพื่ออะไรเพื่อพระพุทธศาสนาของเรานั่นแหละ แม้ปู่ไม่ได้เป็นพระปู่ก็นับถือศาสนาเหมือนกันสวดมนต์ไหว้พระเหมือนกันนั่นแหละ นะมาสร้างบุญร่วมกัน ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนก็ขอเชิญได้นะ ถ่ายเลยทีนี้ ตรงนี้มันจะเป็นที่พัก ว่าจะทำมาถึงนี่แหละที่พักให้ลูกศิษย์ลูกหาเขาได้มาพักผ่อนกัน ครูบาอาจารย์มาก็จะทำเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องไว้ให้
อืมดี
ทำเป็นอาสมเล็กๆเนี่ยตั้งตั้งตั้งรอบๆใครมาก็ได้เข้ามาพักผ่อนได้ สบายใจ
โอเค สมบูรณ์นะ
สมบูรณ์แล้วใช่ไหม
อืม
จะได้ถอดผ้ามันร้อน
สมบูรณ์นะสมบูรณ์มันมี
โน่นถ่ายเอาคุณเดชเยอะๆหน่อยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผู้ดูแลนะ
เดี๋ยวเขาไปสั่งข้าวเลยนะคุณจิตเนี่ย
อะไรโอ้ไม่เป็นไรอาจารย์
เป็นไรเราไปสั่งมาแล้วมันจะเป็นไรได้ยังไง
ไม่ยากไม่ยาก กินมากูบอกจะไปหิวอะไรเยอะแยะ
อยู่ไปเถอะ เนี่ยขนาดของอาจารย์อุทิศ ไม่ออก รุ่นแรกแก
อะไร คืออะไร
เหรียญแกไงรูปเหมือนแก
อ๋อ
เอาไปนอกยังไม่เอาเลย แบบแต่ของเราเอาหมด
ไม่ถูกอะ
มันมันก็แปลกอยู่ที่ อุตส่าห์เราไปโมโปรโมทให้ครูบาอาจารย์